สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่กำลังชมผ่านทางเพจ Facebook ของ OTOP Midyear นะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ OTOP Midyear สองพันยี่สิบสาม ครับ
ค่ะ อยู่กับเราสองคนนะคะดิฉันไปศรินยาแล้วก็
ผมอ้ำสลันครับ
<laughs> อยู่ด้วยกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาไปชมอีกหนึ่งมุมนะคะ ที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยชื่นชอบแล้วก็มุมนี้เนี่ยมีจุดแลนด์มาร์คสวย ๆ แบบนี้ด้วย
นี
ที่เรายืนอยู่นั่นก็คือมุม
่ โอ
ศิลปินโอท็อปค่ะ
โอท็อป นี่โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เราได้รวบรวมนะครับสินค้าที่มาจากเหล่าศิลปินนะที่เป็นผู้ประกอบการ
ใช่ค่ะ
นะฮะก็ได้รับรางวัลกันมากมายนะก็จะมีทั้งเสื้อผ้ามีเอ่อของตกแต่งบ้านเครื่องประดับนะครับมีหลายอย่างเลยก็เดี๋ยวตามเราสองคนมาได้เลยนะครับ
ค่ะ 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 อ่ะ ไปดูกันว่าในโซนนี้เนี่ยมีอะไรพิเศษกันบ้างนะคะ โซนนี้เรียกว่าเป็นการรวบรวมเอาผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่ขึ้นชื่อของแต่ละจังหวัดค่ะ รวมถึงสินค้าเนี่ยก็มีการต่อยอดนะคะ มีการเออสอนนะคะ องค์ความรู้ในการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้กับชุมชนด้วย
ใช่
ด้านนี้จากจังหวัดสุรินทร์นะคะ
อ่ะ อย่างร้านแรก สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีคุณพ่อ
ขออนุญาตค่ะ
อ่ะ อันนี้มาร้านเดียวกันเลยใช่ไหมทั้งเครื่องเงินเครื่องทอง
นี่นี่มามาด้านนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ เอามาด้วยกันมาด้วยกัน
นี่ อันนี้เป็นของสุรินทร์นะคะ เป็นเครื่องทองเหลือง
อืมโอ้ยสวยจังเลยอ่ะ
นะคะ คุณสุเพียบพรหมศรีขออนุญาตค่ะ ตัวจริงเสียงจริงเลยไหมคะ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหม่คะ
นี
ได้ครับ
<laughs> นี่ก็จะเป็น
<laughs> อันนี้ก็คือเป็นงาน
มีราคาด้วย
ศิลปินของเรา
ทองเหลืองนะคะ วิธีการทำทองเหลืองเล่าให้ฟังคร่าวๆหน่อยได้ไหมคะ
ก็ เริ่มแรกก็เราก็เหมือนเครื่องเงินเครื่องทองนี่นะครับเราก็ต้องหลอมละลาย
ค่ะ
หลอมละลายเอาไปรีด นะครับ
เอาไปรีดก่อน เอาไปทำให้เป็นแผ่น
เอาไปรีดเป็นแผ่นแล้วก็เอามาวางตัวเรือนแล้วก็เราก็มีแบบบล็อกมันไม่ใช่แบบบล็อกนะครับเป็นแบบที่เราวาดไว้เอามา
ค่ะ
อืม
อืม
แปะแล้วก็มาตอกลาย
อ
ขึ้นแบืบ
ม
แล้วก็ขึ้นกระเปาะตัวเรือนแล้วก็ฉลุลายอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ครับฉลุลายแล้วก็ฝังเพชรพลอยเข้าไปนะครับ
ก็ มาดูตรงนี้
ชิ้นงานหนึ่งเนี่ยใช้เวลาในการทำประมาณกี่วันฮะ
ก็ก็แล้วแต่แบบที่ยากมากยากมากยากง่ายนะครับเอ้ยไม่ใช่ คือยากกับง่ายนะครับ
เออ
นั่นแหละทั้ง
อืม
ถ้าชิ้นที่ยากยากก็ประมาณสองเดือนถึงสามเดือน
ค่ะ
ถ้าถ้าง่ายๆหน่อยก็ประมาณ เออสิบห้าวันอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่
โอ้คือขั้นต่ำก็ต้องมีสิบห้าวันแล้ว
นี่ก็สวย
ใช่
ใช่ไหม
ก็ตั้งแต่เริ่มต้น
อ่าอะอย่างกำไรที่คุณปุ้ยใส่อยู่ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าระยะเวลาในการทำประมาณ
อ่าตัวรุ่นนี้นะครับก็ได้ประมาณสิบห้าวันเพราะว่ามันแค่เรา เราเราไม่ได้
นี่สวยมาก
ฝังพลอยลงไปเนาะ
อ๋อแต่ถ้ามีฝังพลอยด้วยก็จะนาน
ค่ะ
ก็จะนานขึ้นนะครับ
ขึ้น อืมเนี่ยเดี๋ยวให้กล้องแพลนดูนะฮะว่า
นี่อ่ะให้ดูแล้วก็มีกระเป๋า
ครับ
มีความสวยงามโอ้ยเอ้ยคุณเฮ้ยคุณถือแล้วคุณดูดีขึ้นมาเลยนะดูแพงขึ้นมาอีกแล้วอ่ะจากสองร้อยห้าสิบตอนนี้เป็นสองแสนห้าแล้วนะ
ใบนี้เท่าไหร่คะ
ใบนี้อยู่ที่แปด
แปดพัน
แปดพันเก้า อ้าวซื้อเลยค่ะ
เอออ่ะ
นะคะ อันนี้สวยมาก
รูดเลยฮะรูดเลย
แล้วก็คือแข็งแรงทนทาน แล้วก็มีความสวยงามนะคะ
ทนทาน
ใครที่อยากจะชมมากันได้ในโซนของศิลปิน
อืม
OTOP มงลงค่ะ
อ่ามงลง
ขอมงลงหน่อยได้ไหม
นะเออเนี่ยคุณใส่ไปเลยปะ
มงลงค่ะ
เออแล้วคุณก็ใส่เข็มขัดทองเหลืองด้วย
น่ารัก คือใครอยากจะใช้นะคะ เครื่องประดับจากทองเหลืองให้มาเลือกซื้อกันในงาน OTOP Midyear นะคะ เราจะอยู่ในโซนของศิลปิน OTOP นะคะ Challenger สอง รวมถึงยังมีแหวนนะคะ มีข้อมือต่างหูด้านนี้ด้วย ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณนะครับ
จากสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราเดินไล่มาทางด้านนี้กันบ้างนะคะ
ก็จะมีเครื่องเงินเครื่องทองนะฮะ
มาฝั่งนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นงาน
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ อันนี้จากเชียงใหม
เจียงใหม่
่
อันนี้งานงานปั้นไหมคะ
เชียงใหม่นะเจ้า
เป็นงานปั้นและแกะสลักจากไม้มงคล่เก้า
นี หลายคน
อ๋
ชนิด
หลายคนเห็นเนี่ยนึกว่าเป็นงานแกะสลักไม่ใช่นะคะ
อ
ที่นี่เขาใช้มือปั้นค่ะ ปั้นจากอะไรคะ
ปั้นจากไม้มงคลเก้าชนิดนะครับ
เอามา
ปั้นจากไม้มงคลเหรอฮะ
บดนะคะ มันจะเป็นผงๆเอา
เอาเอาไม้ไม้แต่ละอย่างเอามาบด
เอาไม้
มารวม
มาบด
มาบดก่อน
กัน
เอาไม้มงคลเก้าชนิด
มารวม ครับผม
มาบดรวมกันก่อน
ครับผม
แล้วก็ค่อยปั้นขึ้นมา
ปั้นขึ้นมาขึ้นโครงมาแล้วก็เวลาแห้งมาแกะสลักอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
โอ้โห
หลายขั้น
แล้วก็สุดท้ายก็
สุดยอดมาก
ตอน
เอามาจะมาใบใจสีนะครับเป็นการลงรักปิดทองครับ
โอ
ลงรักปิ้ด
ไม่ใช่สี
ครับ
ทอง อ๋
นะ
ทองคำเปลวครับ
เป็นการลงรักปิดทองนะคะ
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นงานสุดยอดหัตถกรรมหัตถศิลป์เลยนะคะ
โอ
ใคร้ที่อยากจะชมของจริงมากันได้ในโซนของศิลปิน OTOP วันนี้มี
สีธรรมชาติจะเป็นแบบนี้นะครับ
อ๋อ อันนี้คือ
อ๋อนี่คือสีธรรมชาติของเข
สีธรรมชาติ
เป็นไม้ที่เรามารวมกันยังไม่ได้ลงสีไม่ได้ลงเอ่อลงรักปิดทองนะคะ
า บอกได้ไหมครับว่าไม้เก้าไม้ไม้มงคลเก้าอย่างนี้มีไม้อะไรบ้าง
ไม้มงคลเก้าเก้าชนิดก็จะมีไม้พญางิ้วดำไม้เทศทะโลพยุงพยุงสักทองขนุน
อ่ะ อ่ะเอาใหม่
อืม
ขออีกหนึ่งที ไม้อะไรบ้างนะครับ
จะมีไม้พญางิ้วดำไม้เทศพะโลชัยพฤกษ์ทรงบาดาลพยุงสักทองขนุนแล้วก็
อ่า
อืม
ไม้ไผ่สีสุกครับ
นี่นะคะเก้าชนิดต้องครบเก้าชนิด
โอ้
ครับ
แล้วก็ปั้นออกมาเป็น
อืม
พระพิฆเนศค่ะไว้บูชานะคะเพราะว่าเป็นไม้มงคลอยู่แล้ว
คือจริงๆอ่ะมีมีหลายอย่างเลย
แล้วก็มีด้านนี้
เป็นพระพุทธรูปก็มีนะครับ เป็นอ่ะพญานาค เป็นช้างอันนี้ก็
อันนี้ทำไมมีเหมือนวิงวิงด้วยคะ
อันนี้เป็นไฮไลท์งานเลยครับเมื่อกี้
อ๋อ
อันนี้เหมือนมีวิงวิงอยู่ในเนื้อไม้ด้วยอ่ะ
อ๋อเราเราเราใช้ไอ้ไอ้เกล็ดทองที่ทองคำเปลวผสม
อ๋อผสมเข้าไปในเนื้อไม้
ใส่ไปใส่เนื้อไม้
แล้วก็ปั้น้ปั้นเสร็จแล้วก็แกะสลักอีกรอบหนึ่งนะคะ
อันนี อันนี้เขาได้ชื่ออ่าเขามีชื่อผลงานว่าวิถีชีวิตคนกับช้าง อืม
คือไม่นึกว่าเป็นเป็นไม้อ่ะ
เออสวยมาก
แบบ
ถ้าถ้าเป็นไม้แกะ
ดูเหมือนเป็นดินเหมือนเป็นแบบ
ใช่ใช่
คือ แต่ว่าถ้ามาดูใกล้ๆคุณอย่าไปจับเขา
ไม่ไม่กล้าจับแรงเลยอ่ะ
จะได้จะได้
<laughs> จับได้ใช่ไหม
นะคะแล้วก็ดูสิคะนี่ค่ะปั้นและแกะสลักนะคะ
เออ
สวยงามมากๆดูสิ
สวยมาก
ทำได้อย่างไรทำได้ยังไง
คือเอาจริงๆถ้าไม่บอกว่าเป็นไม้เนี่ยก็ยังเราก็จะคิดว่าเป็นดินปั้นเนาะ
เออฝั่งเนี้ยเหมือนดินเพราะว่าไม่ได้ลงสี
เออ อันนี้เป็นสีธรรมชาติเลยเนาะ
แต่อันเนี้ยก็จะเหมือนแต่อันเนี้ยก็จะเหมือนไม้แกะสลักแต่จริงๆแล้วคืองานปั้นค่ะนะคะปั้นขึ้นมาแล้วก็แกะสลักอีกรอบหนึ่งใครอยากจะบูชานะคะพระพิฆเนศนะคะลองมาเลือกองค์ท่านนะคะที่โซน
อืม โหสวยมากเลยอ่ะ
OTOP ศิลปิน OTOP แล้วก็ด้านในยังมี
โอ้โหอันนี้สวยมาก
อันนี้
อลังมากอันนี้
โอ้โห นี่นะคะสวยจริงๆค่ะยกให้เลยค่ะว่าเป็นศิลปิน OTOP จากจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าสุดยอดศิลปินนะคะใครอยากจะชมผลงานสวยๆแบบนี้ในงาน OTOP Midyear ค่ะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับเดี๋ยวเราไปที่ ขอบคุณนะครับคุณพ่อเราไปกันที่เครื่องดนตรีกันบ้างนะครับบอกแล้วว่าในโซนนี้เนี่ยเรารวบรวมสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับที่มาจากเหล่าศิลปินสวัสดีครับคุณแม่
นี่ โอ้โห สวัสดีค่ะ เอ่อขออนุญาตอย่ารบกวนดิฉันนะคะเพราะว่าดิฉันจะ
คุณตีเป็นเหรอเอาดีๆอ่ะลอง
เอ่อไม่เป็น แต่ว่าถ้าถ้าพอได้
ก็ไปนั่งอยู่หน้าเวทีมาแล้วล่ะ
เอาเพลงอะไรคะทุกคน
เอา
เออเออเอาเสียงออกนะคะ
เริ่มเหมือนเพลงจีนนะ
<laughs> คือของเราเนี่ยจะเป็นไม้ใช่ไหมคะเป็นวัสดุจากไม้อย่างดีแล้วก็เอามาทำเป็นเครื่องดนตรีไทย
<laughs> อ๋
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อ
มีตั้งแต่ชิ้นเล็กหนูเห็นชิ้นเล็กมากเลยตรงนี้
ค่ะ ตรงนี้ก็มีค่ะตรงนี้
อันอันนี้คือ
ตรงนี้ก็มีใช่ไหมคะอ่ามาดูชิ้นเล็กๆก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นชิ้นใหญ่
อันนี้คือปี่ละฮะ
อันนี้คือชิ้นเล็กแบบจำลองลงมาให้มันเล็กๆน่ารักน่ารัก
คุณแม่ผมสงสัยอันนี้คืออะไรอะฮะ
อันนั้นกับกับพวงค่ะ กับพวงอันนี้
กับพลวง
เล่นยังไงอะ
กับปีค่ะกับพวง
ตีตีแล้วมันก็ดังแป๊กแป๊กแป๊กใช่ถูก
เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้ย่อ
อ๋
ถูกต้อง
ย่อมาจากของใหญ่เห็นไหมคะระนาด
อ
อันนี้เอาไว้เป็นแบบประดับ
เล็กๆค่ะไว้เวลาใช่ใช่ใช่
เอาไว้ประดับได้ เป็นของขวัญของฝากได้อันนี้กลองอะไรคะแม่
อ๋อ
อันนี้โทนละมนา
โทนลำมน
ฮอลามนา
โทนละมนาก็คืออันนี้ของของแท้อันนี้ของย่อมา
า ของของ
อ๋
อันนี้จะเข้นี่
จำลอง
อ
ก็เนี่ย
วิน่ารักอ่ะ
อ๋อแล้วแล้วมันมีเสียงมันมันสามารถตีเป็นเพลงจริงๆได้ไหมฮะ
มีอยู่ค่ะ มีไม้ดีดให้
นี่ดีดได้เหมือนเหมือนเหมือนจริงเลย
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่เสียงมันไม่กังวานเท่า
เหมือนของจริง
อ๋อ
ของตัวใหญ่
อืมแล้วก็มีอันนี้อะไรคะ
อันนี้ก็ย่อจากตัวใหญ่นะคะ
ซอ อัน
อันนี้
อันนี้ขนาดกลางค่ะไซส์
คือซอใช่ไหม
อันนี้ขนาดกลาง
กลาง อันนี้ไซส์เล็ก
ค่ะ
คุณแม่ซอซออู้กับซอด้วงมันต่างกันยังไงอะ
แล้วก็มีขิม
เสียงซออู้มันจะมันมันเหมือนตามเสียงตามตามชื่ออู้อู้
อ๋ออู้อู้ อ๋อ
ถ้าซอด้วงมันจะดัง
มันจะด้วงๆเหรอคะแม่
มันจะอีอี
อ๋อ
อี เขาเรียกซออี้ซออะไรอู้อย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อซออู้ซออี้
มันคำมาจากซออี้ซออู้จริงๆแล้วเสียงมันดัง
อ๋อก็คือมาจากชื่อเสียงเขา
ใช
อื
อ๋
่ใช่ใช่ใช่
ม
อ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดนตรีไทย
ใช่
อืม
ที่
ค่ะ
หาไม่ค่อย
คุณอย่าไปเท้าสิ <laughs> แล้วอัน
ไม่ค่อยได้เห็นที่ไหน
แล้วก็มี
นะคะหนูจะ
นี้เป็นเป็นกล่อง
กลองกลอง
ยกกลับบ้านแล้วนะคะ
แล้วก็จับปี่ตัวนี้จะเป็นของโบราณที่ไม่ค่อยมีนะคะ
นี่เป็นกล่องใส่อะไร
ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
อันไหนครับคุณแม่
ตัวจับปี่ตัวนี้
ไหนคะแม่
จับปีอุ้ยอันยาวๆนี่เหรอฮะ
จับ ปีอันใหญ่มาก
อันอันยาวนี่เหรอฮะแม่
ใช่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าจับปี่
กะกะจับปี่ค่ะเป็น
กระจับปี่
เป็นเที่ยวนี้เอาที่มาโชว์เนี่ยกระจับ
อ๋อกระจับปี่โบราณ
คือระนาดเอกระนาดทุกอันนี้ของแท้ที่ว่าไซส์
อืม
อ๋อ
มาตรฐาน อันนี้ก็เป็น
นี่ให้คุณแม่ให้คุณแม่ดีกว่านะคะ
อ๋อ โอ้ยเพราะจังเลย
อ่ะเราไม่ไปไหนละนั่งฟังเพลงคุณแม่เลยนะคะขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
ฟังฟังเพลงแม่นี่แหละ แม่ละอันนี้อันนี้วิธีการเล่นของเขาก็คือดีดเหรอฮะ
ใช่อ่าดีดค่ะดีด
อ๋อใช้ดีด
เสียงจะคล้ายๆเอ่อเอ่อซึงทางทางภาคเหนือ
อ๋อ อ๋อเสียงคล้ายๆซึงอ๋อ
ใช่ค่ะเป็นของโบราณซึ่งยุคนี้ไม่ค่อยมีคนทำนะคะ
เออผมก็ว่าไม่ค่อยไม่เคยเห็นเลยนะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยมี
คุณไม่ต้องถามหรอกเพราะว่าคุณอะได้แค่อันนี้ ไม่กลับก็คุยสองอย่างเท่านั้นพอ
<laughs>
นะคะเพราะว่า
คุยคุยนี่เด็กๆจะต้องเรียน
เพราะว่า
จะบอกนะกลับก็ไม่ใช่ว่าเล่นง่ายๆนะ
อ้าว
เอาเหรอคะ
อันนี้
อ้าว
เนี่ยอันนี้
แม่บอกไม่ใช่เล่นง่ายนะเธอ
เนี่ย
มือเขาใหญ่พอได้ไหมแม่
เออ
เอาพอได้พอได้
พอได้นะ
เออ
พอได้แล้วแม่บอก พอได้คือพอได้แล้วนะคะขอบคุณคุณแม่นะคะ
<laughs> ขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณครับ
ใครอยากจะได้เครื่องดนตรีนะคะมากันได้ในงาน OTOP Midyear นะคะในโซนศิลปิน OTOP อันนี้ก็จะเป็นไม้อย่างดีแล้วก็
ใช่
คุณแม่ยกออกมาให้แบบจัดเต็มมากค่ะราคาพิเศษหรือว่าใครอยากจะเริ่มต้นเรียนดนตรีไทยมาลองปรึกษาผู้ประกอบการดูได้เลยนะคะ
ครับไปกันต่อไปที่เชียงใหม่ครับ
ถัดมา
เชียงใหม่อันนี้จะเป็น
ค่ะ
อันนี้เขาเป็น
ตอนนี้จะเป็นงาน ลงรักนะคะลงรักแล้วก็ติดกระจกนะคะ
ลงรัก ลงรักลงยาใช่ไหมเอ้ยเขาเรียกว่าลงยาใช่ไหมคุณ
อืม
อ่าลงรักลงยา
สวยงามมากๆนะคะ
ก็
ก็จะเป็นเน้นเป็นงานไม้แล้วก็งานไม้แกะสลัก
มีงาน แล้วก็มีงานแกะสลัก อ่าเดี๋ยวเราไปเราไปแอบส่องงานไม้แกะสลักเขาดีกว่า
ค่ะ
เห็น อ่าเขาเรียกว่าหงส์ใช่ไหมคุณ
ใช
เนี่ยหง่ส์
สวยมาก
สุพรรณหงส์
สวยมากๆค่ะ
คือ
นี่นะคะ
งานละเอียดมาก คุณดูดี
อย่าจับคุณอย่าจับฉันห้ามไว้ก่อน
ไม่จับ <laughs> ไม่จับดูเฉยๆคุณดูราคาด้วย
มือมือ มือไว
อ๋อคู่ละคู่ละ
หนึ่งแสนหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทแต่ได้ทั้งสองเลยเพราะว่าไปตัวเดียวไม่ได้เดี๋ยวเหงา
คู่ละคู่ละ อืมแสนห้า อืม
ก็เลยต้องไปทั้งสอง
หงเวลาไปต้องไปเป็นคู่
ก็ไม่เป็นคู่เนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นงานแกะสลักนะคะ
อันนี้เป็นหนุมาน
ห้าหมื่นเก้าพันบาท
หนุมาน ใช่อันนี้อุ้ยอันนี้
ไม่แพงนะ
ไม่แพง
ห้าหมื่นเก้าอ่ะ
คุณแกะสลักได้ขนาดนี้
แล้ว แกะยังไงก่อน
เออแกะยังไงก่อนให้ได้อย่างนี้
ห้าหมื่นเก้า
อันนี้สองแสนแปด เอ่ออันนี้มีชื่อว่าเอ่อ ปลาอานนท์
อืม
อันนี้เขาแกะมาจากไม้สักทองนะคุณ
อืม
อ๋อ
ใช้เวลาแกะคุณดู
ใช่ โอ้โห
หนึ่งปีเก้าวัน
ปาด
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทให้ไปเลยค่ะ
อืม
ให้ไปสามแสนห้าเลยนะคะเพราะว่ายากยากมากนะคะ
<laughs> เออ นี่อันนี้เขาบอกว่าปลาอานนท์เนี่ยจะมีพ่อแม่สองตัวลูกๆห้าตัวมีเต่าอยู่อีกสองตัวคุณหาซิเต่าอยู่ไหน
อืมเดี๋ยวมานั่งหาเดี๋ยวจะว่ายลงไปด้วย
<laughs> คุณหาซิหาเจอหรือเปล่า
นะคะอันนี้เป็นงานแกะสลักนะคะจากเชียงใหม่
ครับผม
ถัดมามาด้านนี้ไปดูงานผ้ากันบ้างโซนศิลปิน
อ่ะไปดูงานผ้า
OTOP ก็จะมีงานผ้าแล้วก็มีศิลปินในเรื่องของผ้าเนี่ยเยอะมากนะคะ
ครับผม
แต่ว่าแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีฝีไม้ลายมือเนี่ยเป็นที่โดดเด่นและเป็นอัตลักษณ์ซึ่งแตกต่างกันไปท่านนี้จะมาจากจังหวัดแพร่นะคะท่านอาจารย์โกมลพานิชพันธ์นะคะท่านก็เชี่ยวชาญในเรื่องของการทอผ้า
อืม
เป็นแบบ ลายน้ำไหลเป็นผ้าจกนะคะแล้วก็มีลวดลายที่เป็นอัตลักษณ์นะคะของทางจังหวัดแพร่ด้วยนะคะเน้นเป็นลวดลายโบราณซึ่งหายากหรือบางลายเนี่ยอาจจะหาไม่ได้แล้วด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าก็เอามาให้ได้ชมให้ได้ช็อปกันในงานครั้งนี้หรือว่าใครที่อยากจะได้ลวดลายไหนก็อาจจะต้องสั่งจองนะคะ
สวยมาก อ
นืี่
ม
อันนี้เรียกว่าลายอะไรคะ
จันแปดกีบครับ
จันแปดกีบ
จันแปดกลีบ
เป็นการทอแบบไหนคะพี่เชิด
จกครับ
เป็นการ
ใช้
จก
จก
ใช้จกแต่เป็นลายของลายผ้ายกอะครับใช้ลาย
อืม
ใช้จกแต่เป็นลายผ้า
ผ้ายกแต่ใช้เป็น
เข้าใจไหมคะท่านผู้ชมใช้จก
ยก แต่เป็นลายผ้ายก
แต่เป็นลายผ้ายกนะคะเทคนิคก็จะแบบ ยากนิดนึงนะ
โอ
ยากไม่ใช่ยาก้นิดนึงยากมากค่ะ
ยากแหละ
อย่างนี้สนนราคาผืนละเท่าไหร่คะ
อันนี้อยู่ที่สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้ามีแค่ผืนเดียวตอนนี้
อืม
ถ้าจะเอาเพิ่มก็ต้องสั่งนะคะต้องรอทอใหม่นะคะ
คือที่ร้านเนี่ยหลักๆผ้า
มีไฮไลท์อยู่ตรงนั้นนะ
ไฮไลท์อยู่ตรงไหน
ก็จะมีผืนเดียว
ผืนนี้ครับผมเป็นไหมอันนี้จะสามแสนเก้าครับ
เอ่ย สามแสนเก้า
ป๊า
ตัวนี้จะเป็น
ขอชมหน่อย
ด
เดี๋ยวดูให้ดูเดี๋ยวแกะให้ดู
อ๋อแกะโชว์เลยเหรอ
นี่ต้องซีนซีนอย่างดีแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ครับว่าอย่างนั้นไม่ได้เดี๋ยวพี่แกะให้ดู
เออ
อ๋อ
อันนี้คือตัวไฮไลท์
เดี๋ยวเราจะได้ชมกันนะคะเป็นบุญตาและเป็นบุญ
แกะเลย
มือของเราที่เราจะได้แบบสัมผัส
อันนี้คือแพงที่สุดในร้านแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้
ใช่ครับตัวนี้แพงที่สุดแล้วครับ
โอ้โห
ทำไมถึงแพงคะทำไมถึงราคาสูง
เพราะว่าเป็นเทคนิคกันใหม่แล้วก็เป็นลายเพิ่งอาจารย์เพิ่งแกะออกมาใหม่เป็นลายเทพนมใช่ครับขันดอกเทพนมครับ
หนึ่งคือใช้ไหมแท้ ขันดอกเทพนมและเป็นลวดลายที่ท่านอาจารย์ได้แกะลายขึ้นมาใหม่นะคะ
อ
ใช่ครับเป็นืลายโบราณที่เพิ่งแกะเสร็จครับผม
ม
เป็นโบราณเป็นลายโบราณอาจจะสูญหายไปแล้วท่านอาจารย์ก็ต้องแกะลายกลับขึ้นมานะคะ
ใช่ ใช่ครับผม
อือหือ
ค่อยๆรื้อฟื้นแล้วก็มาให้ได้ชมกันอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูนะคะ
ใช่ ใช่ <laughs> แกะเลยครับผม
เอาเอาไม่ใช่หนูช่วยแกะค่ะ
<laughs> โอเคเสร็จแล้ว
หนูช่วยแกะหนูช่วยแกะ
อ่
โอ
ทำไมเรา
า
้
ยืนเราไม่ช่วยล่ะคะ
ไม่กล้าจับ
จับเลยครับผม
สามแสนเก้าไม่กล้าจับเลยเนี่ย
สามแสนเก้าเราต้องหมุนทางไหนดี
นี่ครับ
แต่ตอนด้านนี้
อ่าหมุนทางนี้
ผมนี่เลยครับผมเป็นไร
ต้องโชว์ลายด้านนี้โอ
นี้
ยลายสว่ยมาก
อันนี้คือลาย
ขันดอกเทพนมครับ
ขันดอกเทพนมนะคะ
ขันดอกเทพนม โอ้ยสวยมาก
อืมค่ะ
ขออนุญาตจับนิดนึง
ผมเป็นไหมครับผม
อ๋อเป็นไหม
ไหมทั้งผืนเลย
ใช่
สวยงามมาก สามแสนเก้าหมื่น บาทมีแค่เพียงผืนเดียว
ผืนเดียว
รับเลยใช่ไหมครับผมรับไป
เท่านั้น
อ่ะ
เลยครับ
นะคะ
คุณปุ้ยรูดสิ
ผมรับ
อ่ะไปค่ะ
<laughs> รับไปเลยครับ
ป้า
คุณปุ้ยรูดเลยฮะ
เอาสิคะขอให้เอาให้แล้วไปเร็วๆ
รูดซับนะฮะ <laughs> รูดซับนะไม่ใช่ว่ารูดบัตร
สามแสนเก้าค่ะท่านผู้ชมมาชมกันได้ในงานนะคะอยู่ที่
ไป แล้วเราก็ออกจากงานนี้กันเลยสองคน
ศิลปิน OTOP นะคะที่บูธของโกมลผ้าโบราณจากจังหวัดแพร่นะคะของท่านอาจารย์
โอ้สวยมาก คืองานละเอียดมากๆเลย
โกมลนะคะ เก็บดีๆนะคะ
ได้ครับผม
ระวังคนนี้มาฉกไป
ได้พี่รู้เลยครับเพราะหนูสองคนมาพี่จะเก็บเลยครับพี่จะซ่อนเลย
<laughs> หนูรู้แล้วว่าพี่เขาวางไว้ตรงไหน นะคะ
เล็งไว้แล้วลายนี้เล็งไว้แล้ว
สามแสนเก้าสามแสนเก้าอ่ะไปดูอีกมุมนึงเดี๋ยวขออนุญาตไปดูของกาฬสินธุ์ถ้าพูดถึงกาฬสินธุ์นะคะทุกคนก็จะนึกถึงผ้าไหมแพรวาเดี๋ยวเราไปดูแพรวาที่นี่กันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ไปกาฬสินธุ์บ้าง อืมเนี่ย ผ้าไหมแพรวา
ศิลปินโอท็อปจากกาฬสินธุ์
สวัสดีครับ
คุณกิตยาพรนะคะ
อันนี้ใช่ไหมผ้าไหมแพรวา
ค่ะ อันไหนไฮไลท์เลยคะที่ได้รางวัลที่ได้ศิลปิน
อันนี้เหรอฮะ
เป็นสีทองนี้เลยใช่ไหมคะ
สีทอง
อันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นนกยูง สีทองค่ะโอ้โหสวยมากแล้วมีความละเอียดแบบสุดๆไปเลยนะคะ
อันนี้เป็น ผ้าสี
อันนี้ใช้เวลาทอนานไหมคะ
เป็นปี
โอ
เป็นปีเลยนะคะ
้
กว่าจะได้ผืนหนึ่ง
ผ้าตัวนี้ลายเขาจะไม่ซ้ำกันค่ะ
อ๋อไม่ซ้ำกันเลยเหรอ
แต่ละแต่ละช่วงของผ้าจะมีลายแตกต่างกันไปเรื่อยๆ
อ๋อ
มีทั้งหมดกี่ลายคะผืนนี้
ยี่สิบกว่าลาย
ยี่สิบกว่าลาย
ยี่สิบกว่าลายป๋า
คนทอก็จำไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า
<laughs>
กว่าจะทอเสร็จก็ปีเป็นปีอ่ะอ๋อเป็นปี
คือมันเยอะไง เป็นปีอ่ะเนาะ
เพราะลายลายจากเริ่มตั้งแต่ข้างล่างจนถึง
อ่ะ
อ๋
สุด
อ
ก็จะไม่เหมือน
อ
ื
กัน
ม
ตั้งแต่ล่างจนถึงบนสุดเนี่ยจะคนละลายกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีลายทั้งผืน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
นะคะ มีลายทั้งผืนเลย
ล่างก็คือล่างจากตรงนี้นะคะแต่ตรงนี้กับตรงนี้เราจะต้องทำให้มันเหมือนกัน
ครับ เหมือนกันอ๋อ
อืม
เชิงกับเชิง
โอเค
เป็นเชิงกับเชิงสองฝั่งต้องเหมือนกัน
ก็คือจากจากฝั่งนี้เนาะ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ไม่ไม่เหมือนกัน
แล้วเป็น ไหมสีธรรมชาติด้วยนะคะ
อ๋อเป็นไหมสีธรรม่ชาติด้วย
นี แล้วก็ได้เครื่องหมายนกยูงสีทองด้วยนะสำหรับผืนนี้นะคะ
อืม
สุดยอดผืนนี้เท่าไหร่คะ ไม่ถามราคาคงไม่ได้
ได้รับรางวัล อ่าไปประกวดมาก็ได้รับรางวัล
ค่ะ
โอ้ได้แล้วด้วย
ถ้ามีคนอยากได้
สนนราคาเท่าไหร่ฮะผืนนี้
เท่าไหร่คะ
แสนห้า
สองแสนห้าโอเค
สองแสนห้าได้ผ้าไหม แท้ๆ งานประณีตและเป็น ของศิลปิน OTOP ค่ะ
แล้วก็มีแค่ผืนเดียวเท่านั้น
มีผืนเดียว
มีผืนเดียวค่ะ
อ่ามีผืนเดียวเท่านั้น
ทออีกทีนึงก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ
<laughs> เพราะจำลายไม่ได้แล้ว
<laughs>
เยอะเหลือเกินยี่สิบกว่าลาย
ผืนผืนแบบนี้จะไม่ทออีกแล้ว
จะไม่ทออีกแล้วเลยมี
อ๋อจะไม่ทออีกแล้วด้วย
ทอแค่ผืนเดียว
แค่ผืนเดียว
อ๋อ
ขายไหมพี่ ขายไหมขาย
ขายราคา
ขาย
หนึ่งคนที่โชคดีเท่านั้น
ใช่
อืม
ที่จะได้ผืนนี้ไปครอบครอง
ก็คือมีผืนเดียวในโลก
ค่ะใช่
ถูก
ต้องพูดอย่างนี้มีผืนเดียวในโลกไม่ทำแล้ว
ค่ะ อ่ะนะคะ
คนมาจ้างให้ทำก็ไม่ทำ
ไม่ค่ะ
<laughs> ไม่ทำแล้วนะคะ
<laughs>
มีแค่ผืนเดียว
เพราะว่า เอ่อเราจะทำแบบเปลี่ยนใหม่ไปด้วย
อ่ะเราจะเปลี่ยนลายไปเรื่อยๆอืม
อืม อันนี้ก็คือแพรวากาลสินธุ์ค่ะ ที่โด่งดังก้องโลกนะคะ
สวยมาก
ท่านใดที่สนใจก็มาชมกันได้ในโซนศิลปิน
เฮ้ยเป็นชุดก็สวย
OTOP นะคะ ภายในงาน OTOP Midyear สองพันยี่สิบสาม
ครับผม
Challenger สอง ถึง สาม เมืองทองธานีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณนะครับอุ้ยสวยมากเลยผ้า
เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งด้าน นี้กันบ้างนะคะ ยังอยู่ในโซนของผ้า
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินกันเร็วๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าท่านผู้ชมจะได้เห็นหลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เอามาให้ได้ชมให้ได้ช็อปกันในงานครั้งนี้
ใช่ครับผม
ขวามือตรงนี้ค่ะนะคะ
อ่ะ ผาศาสตร์แก้ว
ค่ะ เป็นผ้าทอลายโบราณนะคะ
ผ้าทอลายโบราณโอ
ก็มีไม้ช้มใส่ตู้เลยแปลว่า
โบราณจริงๆเดี๋ยวเราไปแอบส่อง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมกันนะคะ ถึงความสวยงามของผ้า
อ่ะผืนนี้แสนสองนะฮะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นลายครั่งโบราณยาวนานกว่าสองร้อยปีนะครับ
ค่ะ ต้องใส่ตู้เลย เพราะว่ากลัวคุณขโมยนะคะ <laughs> นะคะ ก็เป็นความสวยงามนะคะของผ้าไทย
นี่ก็จะมีตรานกยูงพระราชทานด้วยนะ
แล้วก็หาชมยากมากๆด้วย ค่ะ
นี่ทั้งสองลวดลาย
นี่สวยจริงๆค่ะ อันนี้เป็นงาน handmade นะคะ
สวยมาก คือจริงๆหลักๆเลยอ่ะผ้าที่เราพาไปชมอ่ะก็จะเป็นงาน handmade ซะเกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็ส่วนมากนะครับจะมีแค่เพียงผืนเดียวเท่านั้น
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผ้าไทยนะถ้าเกิดว่าใครที่ได้ไปเนี่ยก็รับรองว่าใส่ออกมาแล้วไม่ซ้ำใครแน่นอน้
นี่ ด้านนี
นะครับ
ด้านนี้ก็จะเป็น ผ้าทอลายโบราณนะคะจากกลุ่มทอผ้าบ้านบึง
อืม บ้านบึง
จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ครับผม
อุทัยธานีเองเนี่ยก็จะมีชาติพันธุ์นะคะที่อยู่ภายในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีก็จะเป็น ลาวคลั่งนะคะ
อืม
ก็จะลักษณะผ้าสิ้นเนี่ยก็จะมีตีนแดงนะคะ แล้วก็มีเชิงที่เป็นพิเศษอัตลักษณ์ของอุทัยธานี
ครับผมอ่ะมาฝั่งนี้บ้างสุโขทัย
ฝั่งนี้จากสุโขทัยศรีสัชชาลัยค่ะ
นะสุโขทัยนี่เขาก็จะมีผ้าที่เป็นลวดลายของเขาด้วยนะครับ
อันนี้ได้ที่หนึ่งเลยเหรอคะ
ค่ะจากกรมของกรมหม่อนไหม
ขอ นี
อ๋อ
เพิ่ง่รับรางวัลพระราชทานวันที่สาม
สวยงามมาก
อ๋อได้ที่หนึ่งกรมหม่อนไหม
ที่ว่าอ่าสมเด็จพระเทพเอ่อค่ะ
อ่ะมาดูด้านนี้ครับคุณผู้ชม
ปีนี้อะค่ะเพิ่งต้นเดือน
อันนี้เรียกว่าลายอะไรคะ
อืม
อ่าตัวนี้เป็นผ้าจกเก้าลายอยู่ในผืนเดียว
ผ้าจก เก้าลายอ๋อ
อ่าแต่ตัวคือผ้าจกไทยพวนหัดเสี้ยวจะประกอบไปด้วยสามส่วนเนาะส่วนตีนตัวแล้วก็หัวสิ้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะคือทั้งหมดจะจกทั้งทั้งผืนเลยจะ
อ๋
ค่ะ
ไม่มีจะสังเกตเห็นว่าจะเป็นเก้าลายอยู่ในผืนเดียว
อ ครับ
ที่เราได้ชนะเลิศก็คือเป็นอ่าตานกยุง ก็คือเป็นนกยุงเงิน
นกยูง
ครับ
ค่ะนกยุงสีเงินค่ะแล้วก็เป็นไหมทั้งผืน
สีน้ำเงิ น อ
อ
ค่ะ
ื
ื
ม
เก้า
ม
เป็นงานจกทั้งผืนเลย
ลายอยู่ในผืนตั้งแต่ ลายเครือน้อยเครือกลางเครือใหญ่เนาะดอกมนสิบหกสิบสองหน่วยตัดล่ะมีน้ำอ่างสองท้องแปดขอสี่ขอ
อ
ครบถ้วน
ซึ่งถ้าเกิดเราซื้อผ้าถุงก็แค่จะผืนละลายอยู่ในแต่ละ
ืม ครับ
ในผืนเดีย
ผืนแต่
ใน
ว
อันนี้น่ะรวบรวมเรื่องราวทั้งหมดของผ้าไทยพวนทั้งหมดเก้าลายอยู่ในผืน
เดียวเก้าลาย โอ
อืม สุดยอ้ดเลยสมกับ
ค่ะ ซึ่งเป็นจกขนเม่นจกคือการควักหรือล้วงทำให้เกิดลวดลายโดยจกทิ้ง
ครับ
ของเราไม่มีตะกอดูนะคะ
อ
ครับ
เป็นอ่าค่ะต้องเป็นจกเพราะฉะนั้นเวลาการทำเนี่ย
ืม
คนทำจะต้องอ่ารู้เรื่องราวแล้วก็ทำเป็นเนาะ
อืม
คือจะเป็นเด็กที่คนในชุมชนที่ทำเป็นถ้าเด็กเรียนรู้ใหม่ก็ใช้เวลานาน
ก็ก็ยาก
อืม
เหมือนกัน <laughs> ยาก
ออกมาอาจจะไม่ได้เป็นลายแบบนี้
ถ้า ใช่
อาจจะเป็นลายอื่นไป
อืม
แต่ผ้า
อืม
ก็ไม่ได้
ผืนนี้ผ้าผืนนี้ใช้ระยะเวลาอยู่กัน
ค่ะ
มากี่ปีครับ
บางผืนเจ็ดเอ้ยเจ็ดเดือน
อ๋อนึกว่า
เจ็ดเดือน
<laughs> ใช่ผ้าผืนนี้เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
สวยงามมากค่ะ
อ๋อสวยมากสวย
ค่ะค่ะ
นะคะ จากสุโขทัยใครอยาก
มาก
ค่ะ
จะชมนะคะท่านผู้ชมคะมากันได้โซนศิลปิน OTOP ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้เห็นของจริงนะสวยงามมากๆเลยเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นบ้างไหมคุณ
ด้านนี้กันบ้าง
เราไปดูเป็นงานอ่า เป็นงานอันเนี้ยศิลปะกันบ้างอ่ะมา
งานศิลปะอ่ะไปภาคใต้พาไปดูอ่า
ทางนี้บ้าง
งานฉลุหนัง
ใช่
นะคะสวัสดีค่ะ
จาก สวัสดีครับอันนี้จากนครศรีธรรมราชนะครับ
อันนี้เป็นงานฉลุหนังนะคะ นี่ขึ้นชื่อมากของภาคใต้ ใครไปใครมาต้องซื้อติดมือกลับบ้าน เป็นที่ระลึกหรือว่าซื้อไปเป็นของฝากนะคะ เป็นของขวัญอันทรงคุณค่า
อืม
เพราะว่าเป็นสุดยอดฝีมือการฉลุหนังเลยค่ะ นี่แบบนี้นะคะ ใครอยากจะได้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ภาพอะไรก็เลือกได้อันนี้เป็นหนังวัว้แท้ทั้งหมดนะคะ
อ๋อเลือกได แล้วก็เป็นลงสีลงยา โอ
นี่สวยงามมากก็คือแค่เลือกซื้อไปแล้วก็ไปหากรอบสวยๆใส่ได้หรือว่าจะเลือกแบบที่ใส่กรอบแล้วก็ได้
้ โอ้สวยมาก ไปหากรอบใส่
นะคะ
อืม
วันนี้ก็มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ มีลายมงคลต่างๆ มีลายครุฑนะคะ ใครชื่นชอบครุฑบูชาครุฑนะคะ หรือว่าลายมงคล <coughs> นะคะ ก็จะมีให้เลือกด้านนี้
ทางนี้ก็เป็นหนุมานนะครับมีช้าง
ค่ะ
ม้าม้านี่ต้องกี่ตัวคุณเก้าไหม
ม้านี่ต้องเดี๋ยวนับก่อนนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ แปดตัว ความเชื่อของคนจีนเขาบอกว่าใครที่มีรูปม้านะคะ
ม้าต้องแปดตัวใช่ไหม
ม้าเนี่ยกำลังก้าวเดินหรือว่ากำลังควบกำลังวิ่งอยู่เนี่ยแปลว่าธุรกิจ
อืม
หรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยกำลังก้าวกระโดดกำลังเจริญรุ่งเรืองกำลังไปข้างหืน้ากำลังก้าวหน้าอยู่นะคะ
อ ม ครับอ่าทางด้านนี้ก็เป็นงานแกะสลักไม้นะครับ
ก็เลือกได้ ใช่ค่ะ
อันนี้จากลำปางอุ๊ยสวยมาก
สวยงาม อันนี้เขาได้เอ่อใครเป็น โอ้โห สวยมา
สวัสดีครับอันนี้
ก
inspiration มาจากใครเอ่ย
Inspiration นะครับ ก็คือมาจากนางสาวไทยนั่นเองเลยครับ
นางสาวไทยอ๋อ
อ๋อ ไม่ใช่หนูเหรอคะ อ้าวตายแล้ว
ไม่น่า
ตายแล้ว ไม่น่าเหรอ
ไม่น่าใช่
ขอได้ไหมพี่ครับแกะเป็นรูปหนูได้ไหมคะ
อืม เสียเวลาพี่เขา
<laughs>
<laughs> ใช้คำว่าเสียเวลาพี่เขานะ
ก็คือนางสาวไทยความสวยงามของคนไทยของหญิงไทย
เออ นางสาวไทย อ๋อ อ่า
นะคะของหญิงไทย
เป็น inspiration ในการแกะ
นะคะสวยงามมากแต่แต่ดูแล้วก็ก็คล้ายๆอยู่นะ
รูปนี้ออกมา อันนี้ทำจากไม้อะไรครับ ไม้สัก
คล้ายๆอยู่นะเดี๋ยวลองดูก่อน
ไม่คล้ายเลยเธอไปเถอะ
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่คล้ายเลยขอบคุณมากนะครับอ่ะก็
มีชิ้นเดียวนะคะ มีชิ้นเดียวแล้วก็ยังมีงาน
อ๋อมีกินนารีด้วย
มีนางกินนรีพญาหงส์แล้วก็มีเป็นงานแกะสลัก
โอ้ ผมมีลีหลายอย่าง
ท่านเกจิอาจารย์สมเด็จโต
อืมสมเด็จพุทธาจารย์โตอ่าสมเด็จพุทธาจารย์โต
นะคะสมเด็จโตด้านนี้
มีเป็นหนุมาน มีกวนอูนะครับ
อันนี้ก็ก็ไม่แพงนะ
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าเท่านั้น
ใช่ใช่ไม่แพงไม่แพง
นะคะเช่าได้นะคะ โอ้โห สวยมากแล้วดู ไม้สักแท้
อ่าเป็นนี่เป็นไม้สักทั้งหมด อ่าเป็นไม้สักทั้งหมดนะครับเป็นงานแกะสลักจากไม้สักทั้งหมด
สุดยอดสุดยอดงานฝีมือยกให้เลยนะคะ โซนศิลปิน
ใช่
OTOP นี่คือแบบสุดยอดฝีมือทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม
นี่จากลำปาง ใช่ครับ ขอบคุณคร
นะคะ มาชมกันัได้ในงานนี้ค่ะ
บ อ่ะไปกันต่อนะครับ
เดี๋ยวเราไปกันต่อโซนนี้กันบ้างนะคะไปดูเครื่องหนังไปดูอะไรแบบ
อ่ะมา
แฟชั่นกันบ้าง
อ่ะ
นะคะ
เครื่องหนังอันนี้ก็จากนนทบุรีนะครับนี่ไม่ไกลไม่ไกล
มีครบถ้วนด้านนี้ นนทบุรีก็จะเป็นกระเป๋าหนังแท้นะคะ แต่ว่าเขาจะมีดีไซน์ที่แปลกใหม่ค่ะ
เออนี่อย่างอันนี้
อย่างเช่นอันนี
โอ้ย้น่ารักนะ
อันนี้ก็จะเป็นการแบบตอกหนังนะคะ
เออ
แล้วก็เอามาเย็บติดกันอีกทีหนึ่งแบบนี้
สวยเป็นเหมือนลายดอกไม้นะครับ
อืมน่ารัก
เออน่ารักอันนี้สวยดีแล้วก็อย่าง
เขาก็จะไปทำเป็นกระเป๋าถือกระเป๋าสะพาย
อันนี้นี่คุณอันนี้ก็เป็นแบบแฟชั่นร่วมสมัยมากขึ้นนะฮะเห็นไหมฮะ นี่ แล้วเขาก็จะแบบ
น่ารักมาก
นี่มันเป็นซิปข้างในด้วยนะนี่เป็นหนังแท้นะครับแล้วก็มีเป็นตะข่าย เออก็ดีไซน์
มีของมือแบบนี้
ดีไซน์ที่ร้านนี้แบบสวยเลยนะคุณเป็นแบบทันสมัย
แบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ
ใช่ คือดีไซน์มีความเป็นแฟชั่นมากขึ้นนะครับ
เก๋ไก๋ ค่ะ แล้วก็มีราคาพิเศษมาให้ด้วยนะคะ
ด้านในเซลล์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
แบรนด์ทันสุดานะคะ
อืม
ทันสุดา อันนี้ก็จะเป็นสีหนังเลย
<coughs> ชุดเขาก็สวยนะคุณชุดทำมาจากหนัง
สีของหนังเลยนะคะ ใช่ เนี่ยน่ารักมาก อย่างดีเลยนะคะอ่ะใครอยากจะช็อปก็มากันได้เลยค่ะ OTOP Midyear ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกๆท่านจนถึงวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะคะ
ครับ
ถัดมานะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราไป ทางด้านนี้กันบ้างแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวเรามาที่เครื่องถมกันบ้างค่ะ งานถมเงินถมทองนะคะ จาก
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช
สวัสดีจ้า
มาแล้ว มาแล
โอ้
วเครื่อ้งถมเงินถมทองจากเมืองคอนนะคะ
ค่ะ
ด้านนี้ก็จะเป็น
ผมทอง
ถมทองนะคะ เป็นทองคำแท้ นะคะ แล้วก็เลือกเป็นถมเงินก็ได้หรือถมทองก็ได้ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มีเป็น สัญลักษณ์ นะคะความเชื่อ
นะโม
อ
ขอืงคนในชุมชนก็คือสัญลักษณ์นะโม
ม
นะคะ เนี่ยแหวนที่ปุ้ยใส่ก็นะโมเหมือนกัน อันนี้ก็คือใส่ติดตัวตลอดเวลาเลยนะคะ
อืม
นี่ก็จะเป็นนะโม เขามีความเชื่อว่าจะคุ้มกันพยานอันตรายนะคะ สิ่งไม่ดีต่างๆนะคะ ก็จะสะท้อนออกไป ก็ทำให้ผู้ที่สวมใส่เนี่ยปลอดภัย
อ๋อ อ๋อ
นี่นะคะ ใครที่จะทำคุณสงคุณใส่อะไรใส่ก็แคล้วคลาดนะคะ
ครับ
สามารถเลือกได้ก็จะมีทั้งแหวนมีทั้งกำไลนะคะ หรือว่าจะเป็นสร้อยคอก็ได้ อันนี้ก็เป็นงานถม งานถมนี่ก็ยากมากนะคะ หลายคนบอกว่าเอ๊ะเห็นชิ้นงานแบบนี้เนี่ยวิธีการทำเนี่ยอย่างไรนะคะ หลายขั้นตอน
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นต้องเอาแผ่น
เอาเม็ดเงินก่อน
เอาเม็ดเริ่มแต่เม็ดเงินเลย เอาเม็ดเงินมาทำเป็น
ค่ะ เอาเม็ดเงินมาหลอม
หลอม
หลอมแล้วก็เอาไปรีดให้เป็นแผ่นก่อน
ค่ะ ให้เป็นแผ่นเสร็จแล้วปุ๊บ
อ่า แล้วก็มา มาตีลงบน บนแผ่นชันอะ เพื่อให้มันยึดติด
ค่ะ
แล้วก็มาเขียนลาย
ค่ะ
เขียนลายเสร็จก็แกะสลัก
อืมนะยากมาก
แกะสลักเสร็จก็ต้องรื้อขึ้นมาอีก เพื่อจะมาประกอบเป็นวง เป็นวงเสร็จ
อืม
ขั้นตอนเป็นวงเสร็จก็ต้อง เออเอามาถม
ค่ะ เอามาถมให้
เอามาเอามาถมน้ำยาเสร็จ
ค่ะ
แล้วก็ต้องไปขัดออกอีก
อืมก็จะได้
แล้วต้องเอามาเอามาแลลายใหม่
แล้วก็เอามาแลลายใหม่
เอามาถมทองอีก
ให้ลายมันขึ้นชัดเจน่
ใช ค่ะ แล้วต้องมาถมทองอีกถ้าไปถมทอง
นะคะ อืม ยากมากยากมาก
ยากมาก
หลายขั้นตอนมาก ถ้านับแล้วรวมๆ
ยี่สิบขั้นตอน
โอ้ รวมๆยี่สิบขั้นตอนเลยนะคะ
ยี่สิบเอ็ดขั้นตอนที่นับอยู่
โอ้หลายขั้นตอนมากกว่าจะได้ชิ้นงานชิ้นงานหนึ่ง่
ใช
นะฮะก็เมื่อกี้พาไปดูเครื่องเงินมาด้วยสวยมากๆเลยนะครับ
อื ม ใช่ค่ะอันนี้คือ
อ่ะก็ใครที่สนใจต้องแวะมาที่โซนนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ศิลปิน OTOP นะฮะ
ค่ะ เราสองคนขออยู่เดินเที่ยวชมกันต่อนะคะ ก็เรียนเชิญท่านผู้ชมทางบ้านด้วยที่งาน OTOP Midyear สองพันยี่สิบสาม งานนี้จัดโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย มาเที่ยวชมงานกันเยอะๆนะคะ จนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ ช่วงนี้ลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ช่วงหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ